นั่นละทีฟกพดัาวเว่าพอลควายตากระสอดธีรพาก่อนยิงโกวไาดับาไเว้ยที่ตากระสอดไข่ยังที่นี่ไปได้เลยช่องเจ็ดสีตากระสอดเอาเว้กลยเราไปได้ตากระสอดพูดต่อจีจีอีกเดี๋ยวไได้เลยไทยมอบเงิน14.9ล้านผ่าน a อ a c e n ซ e r ช่วยฟื้นฟูแผ่นดินไหวเมียนมาเอาเว้เนี่ยเมตากระสอบพูดต่อเดี๋ยวไได้เลยอยู่ที่หลอเว้ได้ไปโยอาตัมมาเจอจี เละจีอยู่นี่ต่ชีลุยก็เกวยด,ดอกคุยกัลรองเฮเวด้าพอพลูเลยกวเาเวด้า e h เอช n t เซนตอดีตอนนี้ก,ก็มาเจอเเวด้าก็ไปะยอ,ล,ะอะล้อเขคูบคแพอปูกี่ลามมาสันนี่หรอแ้าก็ซอกุวยเราเว,วด้าแพ่คือตชีคิโทคิชิเยแพมืดหนาคอนุนาริคิชิเยันี่แพอปูกมาเกิดอีนี่หรอเออแต่ละใครนี่ดูเตะบ้าละบากนอจีล้มีกระตือเรืองววาบ้ากัาบ,าบ้าเขียว กะตื้อเลอะอเวอาก้าพี่เจอมาเจอเลอะกับบันตุ๊ท่อนเลทอกับบันวีทอเกคูบันวีทอเกวิจีมีอุภัจฉาติตะปัจจาปะติตะติบาเนาะตะลุปิยอตะดุในเนื้อปุกปิลิญานี่ปะหนะหุบะลีโดเตหมดบาเมนโดนิบาตาพี่เจอมาเจอใจตาคือเวลาบาสนะกิโดนิเตจิตามาเจอตื้อเลอะว่าเอ่อตะเกบลุบามอเตญอลุลุเนาะเกบลุเกบ่ได้เลยปะยออ่าตี้สะภาอะตึมุปิบัววอนี่หลอ แต่ก็สรุปได้ค่นี่เลยกลุยหลอเวดาสุเมนญาเดอะเวดาคือติชิคิโตคิจิเยอ่าอยู่อ่าที่อุกกาบาตโลออเมริดาเลยสีหัสักพวงเกตแก้วเอาเวฮิ่หลอเวดาอ่าจีชอดเทย์จีนใครนี่ยไม่เวดาอยู่ปนดูอจีหลอหนอที่หลอเวดาเลิ่มกว่าตะกัดอเมริกาเลยลียามิงหนอเอาเวที่เมริกากว่าเซกโรเซกโรตะอาเซียนอ่าเลิตาพิจมัจเจอ အာဘာခါဒိုပဂတိချာလောလေတာက ोटा ခေလာကေရောဝိဒါတာအကလူးလူးဘောတီဒိုကိုယောကိုဟူအာမီအိုအိုတီဖာနီကောဒါလေ EH Center ခေလနီဂျေတကကိုဝေလူးတာဆိုတချီလူးကွယ်ခွေးခွေးလောမေမေလောဒေါ်လာကိုနေတဲ့လောလောဝေတာလူးလောခွေးလာဒေါ်လာတေဝေဒါနော်ဟိလောဝေဒါလဲအဝေး EH Center အာအဂရုပေဂျကာတာအင်ဒိုနီးရှားအကောနီလော โดยจีนไกหนีเตวไดาเลือสนับสนุนความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวในเมียนมาเมื่อวันที่28มีนาคม2568จีนไกหนีเตวไดาที่เราไวนาตามมาเจอไม่ไวดาตาโดผุโดฟาอาตามาเจอหนอนที่ตอนนด็กก็มารออ่ากัจฉาอีไวดาตาโกตากและเกต้าไวนาแต่แล้วก็ไปหย่อนเพลาคู่หูคิชิโคะกอ တိုကိကတိုခီရေပေအကုတ်ခီနီလောအခုတာတော်နိတေဝဒသူလတ်မှုမဆိုင်တိငယ်သာသနာတန်နီလောဘောသူလတ်ဆာဗ္ဗတနာရီခခိုင်နိဒါတေဝဒလေပွာလေ닛သိန္ဖန်ဟိလူဘာဒီဒါတာမာချေနီလောဘာမလို့ခတာလေတေဝဒတာလောတက်လေဟာဝဟာဝဝမောဘာနိဒါအာလူဘာဝေဒါတာမာချေခွိဂရီတိုဒါကမ္မူသောရေသောခီဝေဒါတာလာဟာဝဟာဘောတိရဖတ်နီလောဒီပြောင်းနိကွိဝေဒါစုမင်ညာ เทวนาเลยที่คือก็กาเอาเวกุลเลยอยู่กับป่นานอศีร,รัะพวงเกตแก้วนี่เดอ้เอเอาเวเทวนาจ,จิตใจอีย้ำความมุ่งมั่นของไทยที่จะร่วมมือกับประชาคมระหว่างประเทศเพื่อให้เมียนมาเข้าถึงความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมอย่างทันท่วงทีน้อเทวินาเลยอ,อยู่ก็พก่อโลฟานโดยที่คือก,ก็กาอจ,จนาูน้อนี่ตเดอ้อกบมาเจอบ้าเวินาก็กไปยอคลื่อคลื่อกต หนอะดอกเกมหรือเกียผู้อันตูกระเตอร์วิบลอนนี่เดอท่ามาเจอตี้ไฟนีเทวดเวาไม่เลือกหนอปรัศจากการเลือกปฏิบัติอัคอมยอนี่ไม่ทํามาเจอเลยตัวดอตาหนอผ่าตาเอดูฉีบาเทเวหนอบ้ามึงคนอะไเวาสาทอเลิฮอคู่คููเพลามาสติเวดาลสเซอร์ตอนาีกใครนี่หนออยู่ปดูไมหรีหนอปาบามุบาดาราหัวตีไฟเม่รีนีเดอมาเจอวดวดาก็ไิยอ เล็กเลอ่อปุบบุลเตวิด,วดาดิอัมมิเวการเชิญสิ่งของบรรเทาทุกพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาธพระบรมราชินีเนาะเตวิดาเลยดิอัมมิเวได้ถ้าพี่เจอมาเจอดาอีตาอ่อตาอตาอเนาะถ้าพี่เจอมาเจอที่ละพันละเฮคโคพลูมาได้เลยมมเลย,ยู่จโจปานอกิดิชีหรอนอปามือ เอลืกเตนนรีลาปุกินี่อตามาเจอที่ติบวิบลอนี่เดิเวได้เลยตามมาเจอเลยเอ่อเลคอูเวด้เลยอยู่กว่าทุกรุ่นด้วยจีอยู่กว่าได้เลยเอกชนที่ติบาิโก้นอที่เราเวได้ตามมาเจอเอลอาเวได้ตาบึกรยนนอโดนตนนอนี่นที่คอลูเวด้าเอ่อตากนเรูกว่าเวด้ายูไนเต็ดนชั่นฟู้ดโปรแกรมี่เอ่ ah hok kudoflo atao no ah ta kerek ru asipu usiko weda nilo weblani da kwe do weda sumenya de weda ah le sergoton navi takto ko kom yo pe ju le hilo weda cita ma cer dit chi lui ko kwe da kuigo lo to blo nya ini no ehe center ah pa mabung pada awe ketosi blue weda ju นอเลอเอเวดาเมติโกตับีเลออุดอตาตุชุตาชูเลมมาเจเวดาปาลอมาตาโกตาเคลอโซนตาฮอโคหูเลอก็ปรยอนเพยอปูกุยตีนผ้าอีวิบลอนนี่เดอร์เจเวดาโดยการมอบเงินอุดหนุนดังกล่าวจะช่วยขยายผลการช่วยเหลือไปถึงผู้ประสบภัยได้มากยิ่งขึ้นเนอะเจเวตาพี่จะมาเจอที่นผ้าอีในเดอร์ลากเกเตอร์เนาะโกยเกเวอราตาพี่จะมาเจอที่นผ้าอีนี้เกเวอเวอราตาพี่จะมาเจอ เลกเลตูเวดาเหลือกว่าบ้ากว่าเขตที่ธภาอู้อาโชเวดาสุเมญากุยๆนี่หรอต่างกันซ้อนนี่궤เวลาตึกไรนี่นี่หรอเอออะโคตอนนี้อเวนี่เมเวดาตะอีตักหลัวราคาเหลือดูที่ยาโลซาหนอดิดิจิเทปะอะโคตอนนี้เมบ่ตนเดียวกะหน้ากว่าเวลาตักหลัวหน้าบาหนอบ่มีโคตะแล้วตาหน้านี้ปโยใน YouTube บาภาษานักที่ดออยู่ลูกมาดิติดๆบ่ป่านกินล่ะตะเฮ้ยเราก็ได้รู้ๆ le me on rai atibu ba ye chuk na ti ya na ba law mo no ba myu ko da le ta le pi yor ne ta ke buan ba na ti cha le ni du patinya ba law a ko ni di to de ti ke ro ta du due ji er de a wo ni de yu no a ti ko ga we klo yu bu lo ni do ne le hi wa wa la khop lo le e h a er atibu ni lo er a wai ni la ko myo a ta du due ji er ti pa ဘာတာတေချာအော်တတိလောဘာနော်ခပ်လူလာဝယ်လေဟိလောဝဒါလောကဆာအကျိဘူတဘလောက်တောကဆာတိတပဏိကလေကွာကလေနော်ဂိဝေဒာတန်လာအလူတန်လောအာအာလောဖိလောကိုတိတဖာနော်အိုကိလောဘာတာအော်တာအော်ပေလေပိနိယသူတိတဖာလူဘာမန်တာသူလောကြိကြာနိမောအကပာကပတ်တိတဖာနိလောအနောက်ကနေသူပိမကွာကေကြိအနောက်ရေထေယိဒုမေတေလောအာဒုတာဘာ นวมิเจเลจรานะกิเดตะเจรัตเทนี่จิบาตาติชิลุยกะกวยคุยลอยหรือนวมิตาติพระอปุญญะจิเยเมเตลุโลเนาะโอเคอาวัยนี่นะะะนมมจะเมเวลาตากะสอนค้าเนาะเลยอ่าเตปะคือตะบุฑโกติธะเนเนาะบาพระติญญาชูปะเจเทยล็อกกับเร